คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเวอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมของเราครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีพ่อแม่อีกแล้ว วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเวอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลผู้อหังการครับ เวอร์จิลฟานไดค์ครับเกิดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นนักฟุตบอลชาวดัตช์ครับผม ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกครับในตำแหน่งกองหลัง และเป็นนักฟุตบอลทีมชาติฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ ในปัจจุบันเขาเป็นกัปตันทีมทั้งสโมสรลิเวอร์พูลและเนเธอร์แลนด์ครับและได้เข้าร่วมทีมฟุตบอลทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ ครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบ ฟานไดค์ครับได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง และได้การรับการยอมรับจากคนทั่วโลกว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในยุคของเขาเองครับ ดีที่สุดในโลก โอ้โห มีความแข็งแกร่งมีความเป็นผู้นำและทักษะกลางอากาศนี่ดีเยี่ยม เป็นกองหลังคนเดียวที่ชนะรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปีของยูฟ่าของยูฟ่านี่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรอ่ะที่เขาชอบอยากจะได้กันบัลลังก์ดอร์ไม่ใช่ และได้รอง ชนะเลิศในสาขาผู้เล่นยอดเยี่ยมของฟีฟ่าของบัลลงดอร์ ก่อนมาอยู่ลิเวอร์พูลครับเขาเริ่มต้นอาชีพการค้าแข่งกับโครนิงเกนอ๋อในลีกฮอลแลนด์ครับอยู่ไปรู้สึกว่าจะสามฤดูกาลครับแล้วก็ย้ายไปที่ กลาสโกว์เซลติกครับเซลติกนี่ผมจำได้เลยมีแมตช์หนึ่งที่แข่งกับบาร์เซโลนาเจอกับเมสซี่ ฟานไดที่เอาเมสซี่อยู่ครับสุดยอดจริงๆครับเสร็จแล้วเขาก็ย้ายมาเซาท์แฮมป์ตัน ใช่ป่าวะน่าจะใช่เซาท์แฮมป์ตันเสร็จนั่นแหละจ้ะถึงได้ย้ายมาลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ หวานเจี๊ยบไปเลยว่ะ ฟานไดครับอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ โอ้โหจะ เจ็ด แปด ปีแล้วจ้ะเล่นเล่นทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นัดโอ้โหเล่นเยอะมากเล่นเยอะมาก ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม สองพันสิบแปด ครับเวอร์จิล ฟานไดค์กลายมาเป็นปราการหลังที่ทีมจะขายไม่ได้ครับสำหรับการย้ายทีมมาในช่วงแรกนั้นเขาแบกค่าตัวมหาศาลถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เกิดคำถามมากมายว่าจะคุ้มเหรอวะมาจากเซาท์แฮมป์ตันเล่นจะดีเหรอและจะเล่นเข้ากับระบบทีมไหมผลสุดท้ายครับฟานไดค์ลงมาคุมแนวรับของลิเวอร์พูลได้อย่างแข็งแกร่งพร้อมกับเปลี่ยนความคิดคนไปอย่างสิ้นเชิงว่านี่คือนักเตะที่คุ้มค่าทุกเพนนีแม้จะวัยร่วงเลยไป สามสิบสอง ปีแล้วก็ตามทว่าเขายังคงรักษาฟอร์มการเล่นและระดับการเล่นของตัวเองได้อย่างน่าชื่นชมโอ้โหหากเรามองไปในสไตล์การเล่นของฟานไดค์นี่ไม่ใช่ปราการหลังที่เน้นการเข้าปะทะอย่างหนักหน่วงหรือเสียบคู่แข่งอย่างรุนแรงฟานไดค์คือกองหลังประเภทมันสมองที่ใช้การอ่านเกมเป็นหลักและอาศัยช่วงชิงจังหวะในขณะที่ทีมตั้งรับจังหวะดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย มีอยู่ฤดูกาลหนึ่งเนี่ย ทั้งฤดูกาลไม่มีใครเลี้ยงผ่านเขาได้ครับ ตอนที่เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะถ้าจำไม่ผิดเมื่อฤดูกาลที่แล้วอ่ะจนถึงเกือบจะสิ้นฤดูกาลอ่ะยังไม่มีใครผ่านฟานไดได้เลยแต่จนเรามาช่วงปลายเรามาหลุดปุ๊บก็เรียบร้อยส่วนเวลาที่ทีมสร้างเกมบุกฟานไดสามารถเป็นนักเตะตัวแรก จากแดนหลังที่สามารถเปิดบอลขึ้นหน้าได้อย่างแม่นยำอีกด้วยขณะที่เราลองไปเจาะลึกแนวคิดในการเล่นฟุตบอลของปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้กันหน่อยดูว่าเขามีแนวทางการเล่นฟุตบอลอย่างไรที่นำมาประกอบกับ กับตัวเขาส่งผลให้เขาประสบความสำเร็จในฐานะนักฟุตบอลอาชีพได้อย่างไรพร้อมกับพาลิเวอร์พูลคว้าทุกแชมป์รายการระดับเมเจอร์ได้ทุกถ้วย ฟานไดได้ให้สัมภาษณ์ว่าเริ่มต้น การลงเล่นในตำแหน่งปราการหลังตัวกลางสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากก็คือห้ามประมาทอย่างเด็ดขาดเราสังเกตกันครับปราการหลังหลายคนเวลาที่ลงสนามไปเจอกับสถานการณ์กดดันเนี่ยทำให้ร่างกายไม่เคลื่อนไหวไปตามอย่างที่ใจคิดเขาบอกว่าแม้แต่เกมที่สุดสำคัญอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศเขายังลงสนามพร้อมกับความเยือกเย็นและผ่อนคลายเขาจะไม่ปล่อยให้ความคิดแง่ลบเข้ามาในหัวเขาทันทีครับรวมถึงการตัดสิ่งรบกวนออกจากภายนอกออกไปให้หมดเขาเผยต่อว่าความประมาทอาจทำให้เกิดภาพหลอนในหัวอย่างมากมายอาทิเช่นเกิดอาการกลัวจะผิดพลาดหรือกลัวที่จะเสียบอลหากมีความคิดแบบนั้นครับมันจะคอยสร้างข้อจำกัดในตัวของเขาเองด้วยดังนั้นการพัฒนาการความคิดและจัดการความกดดันนั้นสิ่งที่คือสิ่งที่เขาพัฒนามาตลอดนี่คือเหตุผลสำคัญครับว่าทำไมเราจึงเห็นฟานไดลงสนามด้วยความเยือกเย็น ยิงเสร็จทำท่านี้ด้วยส่งผลต่อบุคลิกและภาพจำในสนามและปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแนวรุกของคู่แข่งมากมายมีความพยายามที่จะเลี้ยงหลบฟานไดช่วงเวลาหนึ่งแทบไม่มีใครเลี้ยงหลบเขาได้เลยโดยเขาบอกว่าเคล็ดลับในการ จัดการแนวรุกคู่แข่งให้อยู่หมัดนั้นก็คือการกล้าที่จะเผชิญหน้าการกล้าที่จะส่งผลเรื่องของจิตวิทยาอย่างแรงกล้าครับพอเราเข้าไปเผชิญหน้าเขาอะเขาก็ต้องมีหวั่นๆเรามั่งแหละนอกจาก การสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วยังเป็นการลดความมั่นใจให้กับทีมคู่แข่ง ฟานไดฟานไดกล่าวว่าเขาไม่เคยเกรงกลัวที่จะโดนคู่แข่งเลี้ยงจี้เข้าใส่เลยเขาชอบอาศัยจังหวะการเล่นงานอย่างใจเย็นเขาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่วัยเด็กจากการเล่นฟุตบอลห้าคนตามท้องถนนโอ้โห ช่วยเรื่องของการเติมเกมรุกอย่างรวดเร็วและแม่นยำ รวมถึงการเรียนรู้สถานการณ์การดวลเดี่ยวแบบตัวต่อตัวหากปล่อยให้ความกลัวเข้ามาในจิตใจการป้องกันจะพบกับปัญหาปราการหลังส่วนมากมักมีความคิดฝังหัวว่าพวกเขามีหน้าที่เล่นเกมรับเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามายิงประตูอย่างไรก็ตามฟานไดกลับไม่ได้คิดแบบนั้นครับเขามองว่าปราการหลังควรทำอะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่ฟานไดเชื่อว่ากองหลังสมัยใหม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเกมบุกด้วย และเขาได้เปิดเผยว่าทุกวันนี้เขาพยายามฝึกซ้อมเป็นพิเศษมากกว่าเดิมทั้งแง่ของการเติมเกมสูงไปเล่นลูกเตะมุมลูกฟรีคิกหรือรวมถึงการสกัดตัวประกบโอ้โหการฝึกซ้อมอย่างหนักทำให้ทุกอย่างกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาท้ายที่สุดมันจะเป็นความเคยชินเพื่อการเติมทางเลือกให้ให้ทีมในการทำประตูเหนือสิ่งอื่นใดพยายามเก็บรักษาคลีนชีทให้ได้และมีส่วนร่วมกับประตูให้มากเข้าไว้เมื่อสองสิ่ง มารวมกัน เกมรุกและเกมรับนำมาผสมผสานกันอย่างลงตัว เขาก็จะเป็นกองหลังที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่านี้นอกจากนี้ฟานไดค์บอกว่าการไม่ยอมแพ้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากเลยครับเขาชอบทำงานอย่างหนักเพื่อการรับใช้ความฝันของตัวเองนักเตะหลายคนมักจะไม่ประสบความสำเร็จอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นยอมทิ้งความฝันเอาไว้ระหว่างทางเขายอมรับว่ากว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการจะก้าวมาเป็นนักเตะที่ดีควรอดทนรอโอกาสที่มาถึงแม้จะเป็นตัวสำรองอย่างอย่าปิปากบ่นหรือวิจารณ์ก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองไปแม้จะมีอุปสรรคมากมายเขาก็ต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้และใช้ความสามารถที่มีในการพิสูจน์ตัวเองอือฟาน ฟานไดค์เน้นย้ำเสมอว่าสมาธิในการเล่นฟุตบอลถือเป็นเรื่องควรมีติดตัวไว้เสมอครับโดยเขามองว่านักเตะหลายคนโฟกัสเรื่องนอกสนามเกินความจำเป็นจนส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในสนามแข่งขันเขาเป็นคนที่รักษาโฟกัสทั้งในการฝึกซ้อมการแข่งขันจริงทุกอย่างทำแบบความสุดสามารถโดยฟานไดค์บอกว่าสิ่งที่นักเตะโดยเฉพาะฟุตบอลที่อายุน้อยๆเนี่ยควรมีนั่นก็คือรักษาระดับความอ่อมน้อมถ่อมตนไว้ครับอ๋อเขาชอบเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องนี่หว่า อย่าอย่ากลายเป็นคนที่ลืมตัวพร้อมกับมีความสุขกับทุกเรื่องที่ลงมือทำทำให้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังนอกจากนี้ครับนักเตะอาชีพหลายคนไม่ค่อยเอาใจใส่หรือว่าเข้มงวดในการดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องเล็กๆน้อยๆ การดูแลตัวเองครับทำให้นักฟุตบอลสักคนคงเล่นได้อย่างยาวนานขึ้นเหมือนโดอ่ะการยืนระยะในเกมระดับสูงได้นั้นฟานไดค์เคยได้บทเรียนมาแล้วเช่นเดียวกันหากย้อนมองกลับไปในปี สองพันสิบเอ็ด เขาต้องรักษาที่โรงพยาบาลเนื่องจากมี ภาวะ ที่ช่องท้องเจ็บท้องเกือบเลิกเล่นไปผมจำได้เขาบอกว่าเขารับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากจนเกินไป และเกือบถึงขั้นจะเสียชีวิตเลยนะครับทุกวันนี้เขาจึงให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะร่างกายเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยสร้างสรรค์ผลงานในสนามฟานไดค์ปิดท้ายครับว่าทุกสโมสรที่เขาเล่นให้โดยเฉพาะ ลงสนามในนามลิเวอร์พูลนั้นเขามีความคิดว่านี่คือสโมสรของเขาและเขาจะใส่ความภาคภูมิใจตลอดจนทุกวันนี้ได้สวมเสื้อแข่งตัวนี้ผลสุดท้ายแล้วจงมีความเชื่อมั่นตัวเองสามารถลงสนามและยอมตายเพื่อสโมสรแห่งนี้ได้ สุดยอด นี่คือปัจจัยสำคัญในการเร่งฟอร์มที่สุดยอดออกมา นอกจากพลังงานในร่างกาย เรื่องของพลังแฝงก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน ฟานไดค์ทิ้งท้ายว่าไม่ว่าสโมสรจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีหรือเลวร้าย ห้ามมีความคิดว่าอยากทิ้งสโมสรเอาไว้กลางทาง ปราการหลังหนึ่งในดวงใจของผม ตั้งแต่ผมดูบอลมาผมพูดได้เลยครับ ผมไม่เคยเห็นปราการหลังตัวกลางที่แข็งแกร่ง เจ๋งเป้งและเก่งขนาดนี้เวอร์จิล ฟานไดค์สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ